ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถ SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ Toyota Fortuner S รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้จาก Toyota ได้สร้างกระแสอย่างมากในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่อัปเกรดขึ้นและห้องโดยสารที่หรูหรายิ่งกว่าเดิม มาร่วมกันชมรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของ Toyota Fortuner S ปี 2026 กันเลย เริ่มกันที่จุดแรกที่สะดุดตาที่สุด ภายนอกของตัวรถ Toyota Fortuner S 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและทันสมัยยิ่งขึ้น Toyota ได้ปรับรูปลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตัวถังที่ดูบึกบึนและกันชนหน้าที่ดูดุดันมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลาง โคมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างชัดเจนและมีไฟ DRL ดีไซน์เฉียบคมรับกับเส้นของกันชนหน้าอย่างลงตัว มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น พร้อมคิ้วโครเมียมรอบกระจกและเสาบีสีดำเพิ่มความหรูหรากระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เส้นข้างลำตัวให้ความรู้สึกคล้ายกำลังเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดนิ่ง ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความหรูและความแกร่งได้อย่างลงตัว ความสูงจากพื้นดินยังคงไว้เพื่อการลุยในทุกสภาพถนน แต่ก็ให้ความนุ่มนวลบนถนนดำมากกว่าเดิม ด้านท้ายของรถถูกปรับดีไซน์ใหม่ด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกับฝาท้าย ให้ภาพลักษณ์ที่กว้างและสปอร์ตยิ่งขึ้น กันชนหลังดีไซน์ใหม่พร้อม diffuser และ reflector ในตัว โลโก้ Fortuner S แบบโครเมียมแสดงเอกลักษณ์ความพรีเมียม ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี และสปอยเลอร์หลังคาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มความเท่และลงตัวทุกมุมมอง เรียกได้ว่าภายนอกของ Fortuner S 2026 ผสมผสานความหรูความแข็งแรงและความทันสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความประทับใจยิ่งเพิ่มขึ้นภายในของ Fortuner S 2026 ถูกยกระดับให้หรูหราและเน้นเทคโนโลยีมากกว่าเดิม โตโยต้าใช้วัสดุพรีเมียมนุ่มมือ พร้อมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและไฟ ambient light รอบห้องโดยสารหน้าจอกลางสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบ Toyota Smart Connect รุ่นใหม่ใช้งานง่ายภาพคมชัดและตอบสนองได้รวดเร็ว หลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด 10 นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางการใช้พลังงานและโหมดการขับขี่พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆภายในรถอย่างสะดวกเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้การรองรับที่ดีกว่าเดิม หุ้มหนังเจาะรูระบายอากาศเย็บตะเข็บคู่เพิ่มความหรูหราเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ผู้โดยสารแถวที่ 2 มีพื้นที่ขากว้างขึ้น พร้อมที่เท้าแขนและช่องแอร์แยกส่วน ส่วนแถวที่ 3 ออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น และสามารถพับไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ โตโยต้าปรับปรุงระบบเก็บเสียงใหม่ ใช้กระจกกันเสียงและซีลกันเสียงรอบคัน ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง เทคโนโลยีในรถก็อัดแน่นเช่นกันมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาระบบเสียง JBL 9 ลำโพงพอร์ตชาร์จ USB-C หอลายจุดที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายและกล้องมองรอบคัน 360 องศาระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารและไฟ ambient ที่ปรับสีได้หลายโทนด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner S 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense 3.0 เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนรถตัดหลัง ในส่วนของสมรรถนะโตโยต้าได้อัปเกรดขุมพลังให้แรงและประหยัดขึ้น Fortuner S 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังสูงสุด 230 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้เรียบเนียนและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เสริมด้วยระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดการใช้เชื้อเพลิงในเมือง สำหรับคนที่ชอบเครื่องเบนซินโตโยต้าก็มีให้เลือกกับเครื่อง 2.7 ลิตรเทอร์โบ 250 แรงม้าทั้งสองรุ่นมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น Normal Eco Sport และ Off-Road ตัวรถสามารถลุยได้ทุกสภาพถนนทั้งทางชันดินหรือโคลนระบบช่วงล่างและระบบควบคุมการทรงตัวได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความมั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น ในการขับขี่จริง Fortuner S ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลกว่าเดิมพวงมาลัยตอบสนองไวช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดี ให้ความรู้สึกหรูและขับสบายเหมือนรถเก๋งใหญ่ๆทั้งในเมืองและนอกเมืองเครื่องยนต์มีกำลังเหลือเฟือการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่ ในส่วนของราคา Toyota Fortuner S ปี 2026 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 1.7 ล้านบาทหรือราว 47,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ 2.1 ล้านบาทหรือ 58,000 ดอลลาร์แล้วแต่ตลาดและออปชั่นที่เลือกโตโยต้าจะมีให้เลือกทั้งรุ่นขับ 2 และขับ 4 รวมถึงรุ่นสปอร์ตที่มีการตกแต่งพิเศษเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และ Isuzu MU-X แล้ว Fortuner S โดดเด่นกว่าในเรื่องของความหรู เทคโนโลยีใหม่และความทนทานในแบบโตโยต้า สรุปแล้ว Toyota Fortuner S 2026 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โตโยต้าทำให้ ฟอร์จูนเนอร์ รู้สึกหรูหราทันสมัยและขับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นห้องโดยสารสุดพรีเมียมและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับครอบครัวหรือรถที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง Fortuner S คือคำตอบที่ลงตัว และนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิวของเราในวันนี้กับ Toyota Fortuner S ปี 2026 หากคุณชอบคลิปรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ช่อง A Car Review